ต้นอะไรนะพี่เปียก
เขาเรียกว่า
กำยานบ่
รากหอมภาษาทางเหนือเรียกรากหอม
เอ้าตัวนี้รากอะไรนี่ตัวนี้อะไรนี่
ฮะ นี่ไม่ใช่นะนี่ตำลึงนะ อันนี้นี่คือรากหอมหรือภาษาทางสมุนไพรเขาเรียกว่ากำยานตัวเมียนี่นะครับ ตัวนี้
ไหนรูปร่างหน้าตามันเอาไปขูดมันก็ตาย
นี่ ก็ไม่ตายครับผมจะให้ดมดู โอ้โหหอมมาก สังเกตใบของเขาครับเนี่ยใบจะลายอย่างนี้
ใบ
ที่เป็นข่าวอยู่ทางพะเยาหรืออะไรที่เขาบอกว่าแห่ขุดนั่นนะครับที่บอกว่ากิโลเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับผมอยากทราบว่าที่ไหนเขารับซื้อที่บ้านผมมีเยอะมาก
พะเยา จริงจริงไหมกิโลละแสนเนี่ย
กิโลละแสนจริงไหมที่บ้านผมมีเยอะมากครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยนี่รากยังเล็กไปของผมเนี่ยของผมจะรากใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ
ไหนจะเท่านี้เลยเหรอ
ที่บ้านผมนะครับรากเป็นท่อนอย่างนี้ผมถามว่าที่ไหนรับซื้อผมจะเอาไปขายให้
ทีนี้ลองพี่เปียกลองดมใหม่สิ
ต้นนี้มันเป็นตำลึง
ไม่ใช่หมายถึงว่า ดมไอ้รากกำยานั่นไง
<laughs> นี่ ไงนี่
อยากจะรู้ว่ามัน รสเอ้ยอย่าไปขูดเยอะเดี๋ยวมันตาย
ยังกลัวอีก
กลัวสิ
นี่ครับเนี่ย
พอรู้ว่ามีราคาก็เลยกลัวปกติตัดทิ้ง
ครับหอมเย็นๆ
อ้าวลองอธิบายคำว่าหอมสิ
มันหอมชื่นใจนะครับมันหอมแบบเย็นๆมากกว่ายาดม
ยาดมเหมือนยาดม ยาอมเท่านั้น
มากกว่ายาอม อ๋อหอมมากครับ หอมจริงๆ
หอมเย็นๆเหมือนกับกำลังยืนอยู่
ใช่ครับ เหมือน มากกว่าการบูนอีกนะครับ การบูนคนว่าเหม็นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นใบของมันเนี่ยดูใบนี้ กับใบนี้ให้ดีว่ามันจะไม่เหมือนกันนะครับอย่าไปขุดผิดนะ ของเขาต้องเขาต้องใบลายอย่างนี้นะครับ
อ๋อตอนนี้มันลาย
เนี่ยนะครับที่เขากำลัง
ที่ต้นไม้ด่างหรือเปล่า
ขยายไป นะครับ ของผมเนี่ยผมก็เอามาใส่กระถางปลูกเอาไว้เยอะอยู่ครับ
ทำไมมันราคาแพงถ้าให้วิเคราะห์ว่า
คือมันเป็นสมุนไพรสำหรับผู้ชายอ่ะ
ถ้าเขาซื้อ สำหรับผู้ชาย
ใช่ครับ
หมายถึงผู้ชายสำหรับผู้ชายยังไง
มันยาโดปอ่ะเรียกว่ายิ่งกว่าโสมเอาพูดง่ายๆก็บอกว่ายิ่งกว่าโสม
ยิ่งกว่าโสม
ครับยิ่งกว่าโสม
โอ้โห ยิ่งกว่าโสมนี่มันจะขนาดไหนเนี่ย
เดี๋ยวถอนทิ้งซะเลยดีกว่าเดี๋ยว <laughs> ถอนทิ้งซะเลยเดี๋ยว
อย่าเพิ่งพอรู้ว่า ไอ้นั่นเดี๋ยวต้องไปหาขุดแล้วเนี่ย
ถอนทิ้งซะเลยเดี๋ยวเจ้านี่จะใช้คืนนี้ถอนทิ้งซะเลย
เดี๋ยวต้องทดลองเนี่ยผมไม่ค่อยเชื่ออะไร ไม่ค่อยเชื่ออะไรจริงๆ
คือผมอยากจะรู้ปัญหาของผมที่ไอ้ข้อสงสัยของผมตอนนี้คือผมอยากรู้ว่าใครรับซื้อ
ไม่คำถามก็คือ ไม่พี่กินหรือยังที่บอกว่า
ฮะ
มันเป็นยาดมกินทดลองหรือยัง
ผมเนี่ยไม่ได้กินแต่ว่าสมัยผมเป็นเด็กนะเวลาที่ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วมันเหนื่อย
แค่ดมเฉยๆ
ผมก็ถอนขึ้นมาแล้วผมก็ขยี้แล้วก็เดินดมอย่างนี้
แล้วทำไมไม่กินดูจะได้ทดลองดู
ก็ผมไม่รู้ว่ามันมีสรรพคุณอย่างนั้นถ้าผมกินแล้วผมจะไปใช้ที่ไหน
ก็นี่ไงก็รู้แล้วไง
<laughs> ผมจะไปใช้ที่ไหน อันนี้ก็พูดนะ เดี๋ยวถอนทิ้งดีกว่าเว้ยเดี๋ยวเด็กทำ
เอา แหม คุณอุตส่าห์ทำคลิปแต่ละครั้งนี่มันต้องให้มันจบสิ
โอเคครับผมฝากหน่อยนะครับว่า
จบจะได้รู้
ใครรับซื้อ
ติดต่อมาเลยนะครับ เปียกโพตาก
บอกด้วยผมจะเอาไปขายให้
ครับ บอกเบอร์โทรด้วย
ผมจะเอาไปขายให้
บอกเบอร์โทรเพื่อจะมารับซื้อจากเราเอาเบอร์โทรอะไร
คนรับซื้อนั่นแหละบอกเบอร์โทรมา
<laughs> เอาละ
นี่เนี่ยที่บ้านผมน่ะ
ขนาดนี้แล้ว
หัวขนาดเนี้ย
ไม่อะไรหมายถึงว่า <laughs> ลากหรือเจ้าของ
<laughs> คือหัวของไอ้เจ้าเนี้ย
<laughs> ลากกำยาน
ใช่รากของไอ้กำยันไอ้ตัวเมียหรื
อ๋อผมแล้วตกใจหมดคิดว่า <laughs> อะไรของผมเท่านี้
อรากหอมที่บ้าน <laughs> ผมน่ะที่ในสวนที่บ้านผมน่ะมันใหญ่อย่างนี้ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าถ้าผมเอาไปขายผมจะไปขายที่ไหน
อ๋อ โอเคโอเค
ปัญหานะครับ หรือทำเป็นสร้างกระแสขึ้นมาเฉยๆ
ใช่ทำให้เราต้องได้ปลูก
เหมือนกับประพวกเหมือนประเภทอะไรน่ะไอ
พอปลูกแล้วไม่มีที่ขาย
อะไรนะ ไอ ลายน่ะอะไรน่ะน่ะนู่นน่ะไดนะ
ไอ้บอลสี
บอนสีหรือว่าสร้างกระแสขึ้นมาเหมือนบอนสีหรือเปล่า
ตกลงบอลสีมันไอ้นั่นเหรอกระแสเฉยๆ
แต่ว่าไอตัวกำยานตัวเมียหรือรากหอมตัวนี้สมัยเป็นเด็กผมชอบเอามาดมเล่นจริงๆเพราะว่ามัน
แต่ว่าหอมจริงนะครับท่านผู้ชมหอมมาก
ครับ มันเป็นยังไงอ่ะ
คือมันหอมเย็นๆอย่างที่ว่านั่นแหละ
มันดมแล้วมันสดชื่นอ่ะ
ครับ
มันดมแล้วสดชื่นนะครับเพราะฉะนั้น ก็ น้องเขาอาจจะไปใช้คืนนี้ผมก็ไม่ว่านะ
เขาอาจจะซื้อโลละแสนจริงครับ
พอดีเดิน
แต่ว่า
ใครซื้อ
ออเดอร์เขามีแค่กิโลเดียว <laughs> ออเดอร์เขากิโลเดียว
ถ้าไม่มีคนรับซื้อผมก็จะขุดรากที่มันใหญ่ขึ้นมาผมก็จะตากแห้งเอาไว้เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้
ตอนนี้คือเต็มออเดอร์ไปแล้ว เพื่อ
เพื่อส่งไปขายประเทศจีน
อ๋อ คิดว่าจะกินเอง
<laughs> โอเคครับพอดีเดินมาเจอพอดีที่สวนน้องเขามี
โอเคโอเค
ไม่คิด
ช่างเปียกโพตากนะครับ นอกที่จากว่าเก่งเรื่องการ ซ่อมรถ modify นู่นนี่นั่น DIY
มั่วใช่ไหม
นู่นนี่นั่นนะครับ
มั่วใช่ไหม
ยังเก่งเรื่องสมุนไพรอีกต่างหากนะ
นี่จะ ให้ทำสีให้ไหมนี่ จะให้ทำสีด้วยไหมนี่
<laughs> ยังเก่งเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรไทยด้วยนะครับ
โอเค ไปบ้านสวนโอเคครับ
เดี๋ยวหาแย้ เดี๋ยวหาแย้
แย้ไปดูแล้วไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
มันน่าจะเข้าป่าเข้าอะไรแล้วล่ะ
โอเค คลิปหน้าเจอแย้นะครับ
จะเจอแย้แล้ว
<laughs>